ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
ใหม่ซ้ายใหม่
อาโลโออะ
เด็กๆเต็มตัวนะเด็กๆ
เด็กๆค่อยๆนะครับ
เก็บลูก เก็บเล็กผสมน้อย มีสลึงที่มันเป็นของบาท
โอ้เก็บ
<laughs>
เดี๋ยวนะครับโอเค ค้างไว้ก่อนนะครับโอเคครับดีครับ
บอยกับหลังนะ บอยกับหลังนะ
นะครับ
กล้องนี้นะคะ1 2 3โอเค
ครับ
โอ้ย
ร้อยครับได้รางวัล
ใส่ไม่ดี
อะไรต้องพูดอะไร เหรียญ พี่ต้องหาเอาเหรียญวางที่ช่อง
ไม่ชอบไว้ทำไม จะไปโปรยด้วย
น้ำตาลมาทางนี้ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็คดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว